เจ้าสัวเซเว่นช่วยคนไทย เจ้าสัวธนินทร์นำทัพเครือ ซี พี ช่วยคนไทยฝ่าโควิดในโครงการครัวปันอิ่ม แจกข้าวกล่องกว่า สอง ล้านกล่องเลยทีเดียวค่ะ สำหรับเจ้าสัวธนินทร์เจียรวนนท์ประธานอาวุโสในเครือเจริญโภคภัณฑ์ได้กล่าวเอาไว้ค่ะว่าในสถานการณ์วิกฤตแบบการแพร่ระบาดของโควิดแบบนี้เนี่ยถือได้ว่าคนไทยทุกคนได้รับผลกระทบกันอย่างหนัก โดยเฉพาะการดำรงชีพปากท้องของประชาชน ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้ และก็ยังไม่อาจจะรู้ได้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดในเว็บล่าสุดนี้จะคลี่คลายในสถานการณ์ไหน และจะอีกนานเท่าใด แต่ในวิกฤตเช่นนี้นะคะ เราก็ได้เห็นน้ำใจของทุกภาคส่วน ซึ่งได้เห็นมูลนิธิของภาคประชาชน สื่อมวลชน ศิลปิน ดารา ประชาชน ออกมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ ทั้งนี้ในส่วนของเครือเจริญโภคภัณฑ์ หรือว่า ซี พี เองเนี่ย มีความตั้งใจในการร่วมแรงคนละไม้คนละมือ เพื่อก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน ในการทำโครงการครัวปันอิ่ม ผนึกกำลังบริษัทในเครือและพันธมิตรในทุกภาคส่วน ร่วมแจกอาหารกว่า สอง ล้านกล่องใน สี่สิบ จุดทั่วกรุงเทพค่ะ ตลอดระยะเวลากว่า สอง เดือนนับจากนี้ไป โดยแบ่งออกเป็นการซื้ออาหารจากอาหารขนาดจากร้านอาหารขนาดเล็กและขนาดกลางจำนวน หนึ่ง ล้านกล่อง เพื่อที่ จะได้นำมาใช้ในการแจกจ่าย แล้วก็เป็นการช่วยเหลือด้านรายได้ให้กับร้านอาหารรายย่อย และอาหารของเครือ ซี พี สมทบอีก หนึ่ง ล้านกล่อง รวมแล้วเป็น สอง ล้านกล่องนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานของเราได้นำมาฝากกันค่ะ